ค่ะสวัสดีนะคะพี่แอลค่ะพี่แอลพาท่านผู้ชม มาดู คณะทัวร์ ของพี่แอลครั้งแรกนะคะคือวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ท่านคณะทัวร์ได้เมตตามาสวดมหาปัฏฐานที่บ้านพัก ของพี่แอลนะคะ เราร่วมทำบุญด้วยกันนะคะท่านผู้ชมที่เคารพนะคะ เป็นมหากุศลนะคะอย่างยิ่งที่พี่แอลได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านผู้ ใจบุญทุกท่านนะคะ พี่แอลดีใจมากเลยค่ะที่ได้มี วันนี้นะคะ
ปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย
เพื่อนๆคะท่านผู้ชมคะอนุโมทนาสาธุกับพี่แอลด้วยนะคะ
ปัจจโย อวิคตปัจจโย
สาธุ
เหตุปัจจโยติ เหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจ
นอกจากนี้นะคะพี่แอลก็มีก้อนหินวิทยาศาสตร์ จากประเทศเยอรมนีพี่แอลก็มาทำน้ำแร่เพื่อสร้างสมดุลในร่างกายให้แก่ ท่านผู้คณะที่มาเยือนนะคะและถ้าท่านมีโอกาสมาเที่ยวมาพักที่บ้านพี่แอลนะคะพักฟรีค่ะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ตนังโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย คา ยตนังคานวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย รสายตนังชิวหาวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโยโพธพายตนังกายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย รูปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังรสายตนังโพธพายตนังมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะ Dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo.
Adhipatipaccayoti.
Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ
ค่ะ ขอท่านผู้ชมสาธุอนุโมทนากับพี่แอ้วนะคะ และคณะทัวร์นะคะ ซึ่งมาในวันนี้ในวันที่ 24 นะ ธันวาคม 2564 เป็นมหามงคลยิ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่แอ้วได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศ แห่งจังหวัดเชียงรายและประเทศไทยด้วย รู้สึกดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
Paccayena paccayo.